เป็นบทความบทความหนึ่งจากเว็บไซต์ Kings of India ซึ่งเขียนโดยนักเขียนชาวอินเดียที่ใช้ชื่อว่า Kings Chuknak โดยบทความดังกล่าวมีชื่อว่าทำไมนครวัดควรจะเป็นส่วนหนึ่งในบทเรียนประวัติศาสตร์ของอินเดีย ซึ่งบทความดังกล่าวค่อนข้างจะยาวนะครับ ดังนั้นทางแอดมินจะนำใจความสำคัญมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ซึ่งเพื่อนๆสามารถตามเข้าไปอ่านบทความดังกล่าวได้ตามลิงก์ที่จะวางไว้ในช่องคำอธิบายนะครับ โดยบทความดังกล่าวเขาว่าไว้ดังนี้ เมื่อผมยืนอยู่เบื้องหน้านครวัด อนุสรณ์สถานทางศาสนาที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันทำให้ผมได้ตระหนักว่า ประวัติศาสตร์ของอินเดียไม่ได้รับการจดบันทึกเป็นเอกสารอย่างเพียงพอ หรือเขียนได้อย่างถูกต้อง นครวัดประกอบไปด้วยนิทานจากรามายณะและมหาภารตะ ที่ถูกสลักไว้บนกำแพง ห่างไกลจากชายแดนอินเดีย 2,500 กิโลเมตร